ทีนี้ลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ไปกันที่บ้านทอนอามานตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ชาวบ้านที่นี่เขาได้รวมกลุ่มกันสานกระจูดขายครับจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของจังหวัด เป็นอาชีพที่สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนได้อย่างงดงามเลยนะครับ ไปติดตามได้จากรายงานครับ
กระจูดนี่ถ้าบางคนมองนะเป็นวัชพืชขึ้นตามป่ามันดูไร้ค่าแต่ไม่ใช่ กะมองแล้วไม่ใช่ เดิมใช่แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว พอเราไม่ได้ทำกระเป๋าทำของขายใส่ ออกสู่จังหวัดสู่ต่างประเทศหรือกรุงเทพ กระจูดจากวัชพืชมาเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลไปเลยค่ะ กล้าภูมิใจมาก
ส่วนหนึ่งจากคำบอกเล่าของพัชรินทร์บินเจมิง ประธานกลุ่มกระจูดบ้านทอนอามาน ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ยืนยันได้ถึงความสำคัญของกระจูด วัชพืชพื้นถิ่น ที่กลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชน ชาวบ้านทอนอามานเริ่มรวมกลุ่มกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยการนำเอาภูมิปัญญากรรมวิธีจากสารดั้งเดิม ซึ่งรับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ออกแบบพัฒนาลวดลายให้มีความร่วมสมัยเน้นตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน มีทั้งเสื่อ ตะกร้า กระบุ้ง รวมถึงกระเป๋าแบบต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกซื้อได้ตามใจ
ขั้นตอนแรกสุดเลยชาวบ้านก็ต้องไปเกี่ยวกระจูดมาจากดงกระจูดแล้วก็เกี่ยวเสร็จก็ แบกกลับมาที่กลุ่มแล้วก็คัดเส้นเพราะว่ากระจูดมันมีขนาดยาวสั้นไม่ไม่เท่ากันพอคัดเส้นเสร็จเราก็ขุดหลุมยาวประมาณสักสองเมตรกว้างประมาณสักหนึ่งศอกแล้วก็เอาดินเหนียวดินเหนียวนี่ไม่ใช่ดินเหนียวทั่วๆไปนะเป็นดินเหนียวที่ได้มาจากป่าพรุมันมีความเปรี้ยวของมันย่อใส่ลงไปในหลุมแล้วก็คลุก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 พอคลุกเสร็จเราก็เอากระจูดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปคลุก คลุกเสร็จแล้วก็แบกพาไปถึงก็ ปูบนพื้น เช้าถึงเย็นแล้วก็เก็บ พอพรุ่งนี้เช้าเราก็ตากต่อจากสีเขียวมันก็จะกลายเป็นสีครีม หลังจากนั้นเราก็พาไปเข้าเครื่องรีดรีดเสร็จเพื่อเตรียมย้อม การย้อมสีแล้วก็ย้อมแบบโบราณใช้ไม้ฟืนในหมู่บ้าน ย้อมเสร็จก็ล้างให้สะอาดพอล้างเสร็จแห้งพอแห้งเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องรีด สุดท้ายเราก็มาคัดเส้นเส้นมันมีสามขนาดมีใหญ่มีกลางมีเล็กเราก็มาสานเสื่อหรือว่าสานกระเป๋าของเราต่อไปค่ะ
หลังเสร็จจากการเตรียมวัตถุดิบ ก็จะมาถึงการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนนี้ต้องอาศัยทักษะความชำนาญ ความพิถีพิถันของผู้จักสาน สองตาจับจ้อง สองมือประสาน สอดยกเป็นลายดั้งเดิม อย่างยกสองข่มสอง ลายตาหมากรุก ลายสก๊อต ลายพิกุล หรือลายแม่น้ำ ก็ล้วนได้รับแรงบันดาลใจ มาจากเรื่องราวอัตลักษณ์วิถีชีวิตและธรรมชาติของนราธิวาสแทบทั้งสิ้น ส่วนความพิเศษของกระจูดบ้านทอนอามานที่ดูเหมือนจะแตกต่างจากแหล่งอื่นๆ คือกระจูดที่นี่จะเส้นเล็กใยหนา เหนียว ยิ่งใช้ยิ่งวาว ทนทานไม่เป็นมอด จึงเป็นที่ชื่นชอบถูกอกถูกใจลูกค้า ทั้งชาวไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ พัชรินประธานกลุ่มยอมรับว่า ปัจจัยสำคัญที่เสริมให้กลุ่มประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง จนได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า มีรางวัลการันตีมากมาย เป็นเพราะได้รับการส่งเสริมจากจังหวัด และพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่โปรดเกล้าให้กลุ่มมีโอกาสเข้ามาอยู่ในโครงการศิลปาชีพ ได้รับความรู้จากทีมวิทยากรในการออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ อบรมทักษะงานจักสานเพิ่มเติมให้สมาชิก รวมถึงยังเปิดช่องทางการตลาดออนไลน์ รับสินค้าจากกลุ่มไปจำหน่ายต่อ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ประจำเลี้ยงครอบครัว
กระจูดของนราธิวาสเมื่อก่อนก็ไม่เคยโด่งดังเท่าไหร่แต่พอทาง นราธิวาสทางท่านผู้ว่าจัดงานของดีมนาราขึ้นมาก็มีกองกระจูดของศูนย์อาชีพอยู่ในกองงานนี้ด้วย ก็ ส่วนมากคนจะรู้จักกระจูดก็เป็นพวกกระเป๋าแต่ว่าดีที่เด่นที่สุดคือเป็นเสื่อลายเสื่อยกดอกผืนหนึ่งพันห้าสองพัน ชาวบ้านที่เขามีอาชีพด้านเกี่ยวกระจูดในป่าพรุมาผ่านกรรมวิธีชุบดินเหนียวตากแดดให้แห้งอะไรเสร็จเขามาบอกที่กลุ่มเออกระจูดมีนะ จะซื้อไหมเออก้าก็บอกว่าซื้อซื้อก็ไปดูก็ตกลงราคากันเสร็จก็ซื้อมาเก็บตุนไว้ที่กลุ่มเขาก็มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเขาคือเราทำทำงานแบบเครือข่ายในชุมชนเลยเงินก็ตกอยู่ในชุมชน ซึ่งในในน้ำพระทัยของของพระราชินีพันปีหลวงแล้วก็จัดตั้งมูลนิธิศิลปาชีพขึ้นมา ชาวบ้านยากจนมีรายได้เพราะ น้ำพระทัยของพระราชินีพันปีหลวงก็พูดตรงๆเลยว่ากะซาบซึ้งมากถ้าไม่มีพระราชินีพันปีหลวง ชาวบ้านแล้วก็ชีวิตกะ จะไม่มาถึงปัจจุบันนี้
กลุ่มกระจูดบ้านทอนอามาน เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความเข้มแข็งของชุมชน ที่สามารถพึ่งพาตนเอง รู้จักนำทรัพยากรที่มีอยู่มาผนวกรวมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นเครื่องมือพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกระดับชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประชาชนเกิดความภาคภูมิใจ มีสำนึกหวงแหนบ้านเกิด เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อที่ไม่ควรพลาด หากมาเยือนจังหวัดนราธิวาสแล้ว ต้องหิ้วกลับไปเป็นของใช้ของฝากกับผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านทอนอามานของดีเมืองนารา